สวัสดีค่ะป้าอ้อมชวนคุยวันนี้เป็นรายเดือนนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนอยู่กับป้าอ้อมเนาะต้องมีความสุขนะคะฟังเพื่อความเพลิดเพลินไป อ่าสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะประจำเดือนประจำวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้วันที่สองนะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาที <laughs> พอเห็นคนวันอังคารแล้วก็ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ไพ่อะไรก็ดีสำหรับเรานะคะอ่าตอนนี้ขอว่าคนวันอังคารเป็นยังไงบ้างอู้ The Tower ขึ้นที่ตัวนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่เราประมาทเขาเรียกอะไรระวังความประมาทเลินเล่อการทะเลาะวิวาทความใจร้อนมุทะลุดุดันในเรื่องของตัวเองนี่แหละหรือบางอีกในนึงนะคะต้องบอกอย่างนี้อาจจะมีการ ซ่อมบ้านซ่อมรถรถพังนะคะรถพังบ้านพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะประกันต้องต่อประมาณนี้เลยสำหรับคนวันอังคารนะคะแต่ถามว่าในใจเป็นยังไงในใจเราก็ยังมีความสุขนะสามเหรียญขึ้นที่ใจ เป็นช่วงที่เราแบบมีเงินเขาเรียกอะไรมีเงินกลับมาเนาะอยากได้ ความรู้สึกเราเราอยากได้ ผลกำไรนะคะอยากทำงานที่มันได้เงินที่มันแอดมาจากเงินเดือนนะคะแอดนอกเหนือจากเงินเดือนเนาะอาจจะมีเงินตกเบิกเงินค้างจ่ายคอมมิชชั่น ตอนนั้นตอนนี้กำลังคิดถึงแต่เรื่องเงิน <laughs> ในใจในใจของคนวันอังคารนะคะคิดถึงแต่เรื่องเงินเงินที่เป็นเงินเสริมเนาะแต่ตอนนี้ถามว่าต้องระวังนะคะขี้ร้อนมากเลยอะขี้หงุดหงิดโมโหง่ายต้องระวังความประมาทเลินเล่อทำให้ข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายด้วยต้องระวังให้มากๆนะคะสำหรับคนวันอังคารเนาะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะจบไปแล้วเดือนที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้าง มี อัศวินถือเหรียญ <laughs> พอพอเห็น The Tower อืม <laughs> พออัศวินถือเหรียญนะคะแล้วก็ The Sun ที่ผ่านมาเรามีความสุขมากเลยนะมีการเงินเข้ามาแบบเดินทางออกไปแล้วได้เงินหรือไม่ก็เงินน่ะเดินทางมาหาเราได้ง่ายๆนะคะเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ เราหาเงินง่าย นะหาเงินง่ายหรือไม่ก็ต้องเดินทางออกไปแล้วได้เงินนะคะเรามีความสุขมากเลย The Sun น่ะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนวันอังคารมีความสุขมากเลยค่ะตื่นเช้ามาเป็นวันใหม่เนาะแต่เดือนนี้เป็นเดือนหันหรือหันนะ ดีแล้วล่ะเนาะอย่างน้อยเราได้รู้ด้วยกันไป อ่าที่ผ่านมานะคะแบบ มีความสุขแต่เดือนนี้เป็นเดือนเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มทุกข์ มันก็อย่างนี้แหละค่ะชีวิต อ่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะภายในเดือนพฤศจิกายนของคนวันอังคารเป็นยังไงบ้างตอนนี้รอบตัวนะคะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยสามถ้วยขึ้นอาจจะมีการปาร์ตี้สังสรรค์เนาะลักษณะนี้คือแบบมีความสุขมากมันมีปาร์ตี้มีสังสรรค์ค่อนข้างที่จะแบบ ลื่นเริงนะคะมีความสุขแต่อีกในหนึ่งนะคะอาจจะมีการเปิดเผยนะคะใครที่มีแฟนมีคนรักนะคะที่อยากจะเปิดตัวก็จะเริ่มมาเปิดตัวกันนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเรามีความสุขยังไงประมาณนี้ คนที่มีอิทธิพลต่อเราคนที่เราคาดหวังนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัวหรือใครก็ตาม เราจะพึ่งพาอาศัยเขาได้ไหม ตอนนี้ยากถ้าเป็นเรื่องการเงินนะคะแล้วเราคาดหวังจะให้ใครช่วยเหลือคนวันอังคารนะตอนนี้ถ้าจะยืมตังคนอื่นหรือไปกู้หนี้ยืมสินหรืออะไรก็ตามเนี่ย บอกไว้เลยว่ายากเพราะทุกคนเนี่ยจะเริ่ม save เงินตัวเองนะคะลักษณะนี้มันจะเป็นเรื่องของการ เราเจอคนที่ตะหนีทีเหนียวอะค่ะ นะค่อนข้างงกนิดนึงเพราะทั้งสี่เหรียญน่ะมันจะมีทั้งกอดไว้ทูลหัวไว้เหยียบไว้ก็คือไม่ให้เราเขาไม่ให้กระเด็นกระดอนมาหาเราเลยนะคะหรือลูกค้าของเราอ่ะเริ่ม เริ่มไม่ได้แฟร์เริ่มไม่ได้แบบจ่ายอย่างที่เราอยากได้ละเริ่ม เขาเรียกอะไรเริ่ม save เงิน นะคะเราจะเจอคนที่ save เงินนิดนึงเนาะเราถ้าเราจะคาดหวังจะขายของจะแบบ ถ้าใครเป็นเซลล์เป็นอะไรเนี่ยเป็นคนที่ขายของต้องต้องทำใจนิดนึงนะคะว่าลูกค้าเราเริ่มเริ่มมัธยัสถ์อดออมละต้องใช้คำนี้ต้องมัธยัสถ์อดออมนะเราเจอคนที่แบบมัธยัสถ์อดออมนะคะค่อนข้างขี้เหนียวนะคะไม่ให้เงินกระเด็นกระดอนเลย แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นของคนวันอังคาร มีเรื่องเตือน ให้ระวังนะคะเดี๋ยวเราจะ มีเรื่องให้คิดมากจนนอนไม่หลับลักษณะเก้าดาบและสามดาบอยู่ด้วยกันมันจะเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องค้างๆนะคะสมัยไหนก็ตามเราจะเก็บมาคิดอีกรอบหนึ่งคิดมากกังวลจนทำให้เรานอนไม่หลับ ลักษณะ เก้าดาบจะเป็นอย่างนั้นนะคะอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรอกแต่เราเป็นคนกังวลเก่งนะคะเพราะว่ามันหลายเรื่องเนาะเนี่ย The Tower มาด้วยให้ระวังอารมณ์ด้วยแล้วมันอาจจะมาปะทะกันตรงนี้นะคะในเมื่อเรารู้แล้วต้องระวังการคิดมากจะนอนไม่หลับแล้วนำพาซึ่งการบาดหมางหัวใจสามดาบอยู่นั่นน่ะหนึ่งมันจะเป็นเรื่องของเราจะเจอเหตุการณ์ที่รักสามเศร้าเราสามคน สองอาจจะเจอภาวะที่อ่าเป็นหวัดนะคะเป็นหวัดหลอดลมหัวใจปอดอะไรเงี้ยความอ่าความดันเต้นผิดปกติต้องระมัดระวังเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง ความเครียดเป็นเดือนแห่งสุขภาพด้านใจนะคะค่อนข้างที่จะติดลบนิดนึงสำหรับคนวันอังคารแล้วให้ระวังเรื่องของการอึดอัดรำคาญใจที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมอันนี้มันเป็นความสัมพันธ์เป็นหลักอะค่ะ ดาบปักที่หัวใจเนี่ยคือ อยากจะไปจากกันแต่มันไปไม่ได้ <laughs> มันดึงดึงลังๆกันไว้ประมาณนี้เราจะเจอเหตุการณ์ลักษณะอย่างนั้นของคนวันอังคารนะคะ ไพ่ใบสรุปเป็นยังไงบ้างวิธีการแก้ปัญหาเขาบอกเลยบอกว่าให้ทำงานหนักๆรับผิดชอบเยอะๆเพราะว่าสิบไม้เท้าแล้วก็ราชินีถือดาบในบทสรุปเขาบอกเลยบอกว่า ถ้าเขาเดี๋ยวไพ่ไพ่ไพ่บอกว่าให้ทำงานให้หนักเลยค่ะรับภาระเยอะๆทำงานไปแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นให้อยู่กับตัวเองลักษณะราชินีถือดาบเนี่ย ให้มุทุลุดุดันตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเข้มแข็งแล้วก็ไม่ต้องใส่ใจใครไม่ต้องสนใจใคร ไม่ต้องไปใส่ใจเลย อันนี้ตามไพ่นะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับคนวันอังคารนะคะ The Tower ขึ้นที่ตัวให้ระวังอารมณ์นะคะ อารมณ์มุทะลุดุดันเดือด <laughs> ร้อน แล้วมันจะส่งผลเรื่องของข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายเนาะอาจจะมีบ้านพังรถต้องซ่อม หรือไม่ก็เรื่องการต่อประกัน หรืออันนี้มันจะมีหลายๆเรื่องให้ระวังการทะเลาะวิวาท เพราะเราเป็นคนอารมณ์แรงมาก รุนแรงมากนะคะ กระทบกระทั่งคนอื่นได้เนาะปฏิกิริยาของเราค่อนข้างแบบ ไม่ไม่ค่อยสบอารมณ์คนอื่น แต่ในใจเป็นยังไงในใจเราอยากได้เงินเยอะๆนะอยากได้เงินที่แบบมากกว่าเงินเดือนนะคะ มากกว่าเงินที่เราได้ ตอนนี้ถามในใจคนวันอังคารนะ ตอนนี้อยากได้เงินค่ะ ต่อให้แสดงออกแบบ วุ่นวายแต่ก็ อยากได้เงิน <laughs> ที่ทำอยู่ก็คืออยากได้เงิน <laughs> เนาะและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเดี๋ยวจะมีการปาร์ตี้สังสรรค์ค่ะ ความสัมพันธ์ อาจจะอยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์ที่เราเคยเป็นคนรักกันก็อยากจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ หรือไม่ก็การปาร์ตี้สังสรรค์ที่เรามีความสุขมากๆ เดือนนี้เดี๋ยวเราจะเจอสัปดาห์นี้แหละค่ะ เราจะเจอเนาะ แต่สิ่งที่ คาดหวังนะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อเรา ถ้าเป็นลูกค้าคู่ค้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราจะเจอคนที่แบบ อาจจะไม่ยอมใช้หนี้นะ ถ้ามีถ้าเป็นลูกหนี้นะคะ ถ้าเราเป็นเจ้าหนี้แล้วเขาเป็นลูกหนี้เนี่ย เราจะเจอลูกหนี้ที่ไม่ยอมใช้หนี้ ลักษณะนี้คือต่อให้มีเงินเขาก็ไม่ให้เรา ถ้าเป็นหวังเรื่องการเงินนะคะ ที่เราอยากจะไปขอเขาหรืออยากจะไปได้เงินมาง่ายๆเนี่ยไม่มีแล้วค่ะ เพราะทุกคนเนี่ยกำลังเซฟเงินนะคะ เราอยู่ใกล้คนที่แบบมัธยัสถ์อดออมมากนะ ค่อนข้างค่อนข้างเอาเงินจากเขามายากมากนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น สำหรับเดือนพฤศจิกายนสัปดาห์หน้าให้ระวังความเครียด การคิดมากจนนอนไม่หลับ คิดเรื่องอะไรคิดเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ดาบปัก หรืออาจจะเป็นคิดมากเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะสามดาบเนี่ยมันจะมี เก้าดาบกับสามดาบเขาคู่กันนะคะ กลายเป็นว่าเราจะคิดมากเรื่องเดิมๆ ส่งผลให้เราสุขภาพย่ำแย่ อาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนสุขภาพ ความดันหัวใจปอดหลอดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ หรือไม่ก็อึดอัดมาก รำคาญใจมาก แต่ไปจากกัน ไปจากสถานที่ตรงนี้ไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคน หรืออะไรก็ตาม เพราะเขาไม่ได้อิงอย่างใดอย่างหนึ่งอะค่ะ แต่บทสรุป วิธีการเขาบอกเลยให้ทำงานหนักๆไปเลยนะคะ มุทำงาน ทำงานเยอะๆ ไม่ต้องไปอะไรมาก แล้วอย่าสนใจใครเยอะ ทำงานด้วยแล้วก็เป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจน ไม่ต้องไปสนใจใครนะคะ ให้ อยู่กับตัวเองอะเยอะๆ ทิฐิมานะแรงนะคะ ให้แบบดุดันไม่ต้องไปสนใจใคร แต่จริงๆอะเรื่องถ้าเก้าดาบเนี่ย ป้าอ้อมจะเตือนนิดนึงก็คืออย่าเอาเรื่องเดิมกลับมาคิดใหม่ อันนี้มันเป็นความเครียดที่มันเกิดจากตัวเราอะค่ะ The Tower ก็เกิดจากตัวเราอยู่แล้ว แล้วยังมีความเครียดอีก อย่างนี้ต้องระมัดระวัง อย่าไปสนใจมากค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะหาเงินกับคนอื่นค่อนข้างยาก เดือนนี้นะคะ เดือนนี้ถ้าป้าอ้อมดูเนี่ยของพฤศของคนวันอังคาร ถ้าจะไปคาดหวังเอาเงินกับของคนอื่นเนี่ย ยากกระทั่งลูกค้ากระทั่งคู่ค้านะคะ หรือลูกหนี้เราก็จะยังไม่ได้ ต้อง อดทนนิดนึงเนาะเพราะว่าเดือนที่แล้วเรามีความสุขแล้วล่ะ เดือนนี้อาจจะนิ่งๆ <laughs> แล้วเราก็ระวังเรื่องข้าวของเครื่องใช้พังเสียหาย ถ้ามีอะไรก็ซ่อมเถอะค่ะเนาะประกันอาจจะต้องจ่ายเงินซื้อประกันด้วย จบแล้วของคนวันอังคาร